มาทำหัวไชเท้านึ่งกลิ่นหอมๆแป้งนุ่มหนึบพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยๆทานกันนะคะ รายละเอียดของเครื่องปรุงส่วนผสมทุกอย่างอยู่ท้ายคลิปและมีดังนี้ หัวไชเท้าหนึ่งหัวหัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ กรัม พอปอกเปลือกออกแล้วก็จะเหลือประมาณ สามร้อย กรัมนะคะ แครอทหนึ่งหัวแต่ยายแต้วจะใช้เพียงเศษหนึ่งส่วนสามหัวเท่านั้นค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน กุ้งแห้งล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำไว้ครึ่งชั่วโมง และเห็ดหอมก็เช่นกันค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วแช่น้ำไว้หนึ่งชั่วโมง ก่อนอื่นก็จะมาทำน้ำจิ้มหรือน้ำราดกันก่อนค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วดำหวาน สี่ ช้อนแกง สำหรับ หนึ่ง ช้อนแกงถ้าไปชั่งก็จะได้ สิบ กรัมนะคะ คนให้น้ำตาลละลายจากนั้นนำขึ้นตั้งเตาเปิดไฟกลางรอให้เดือด พอเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ แล้วมาเตรียมปอกหัวไชเท้ากันต่อล้างให้สะอาดก่อนที่จะปอกนะคะ และส่วนไหนดำๆก็ปอกออกให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็มาตัดหัวตัดท้าย และวิธีทำให้เป็นเส้นก็แล้วแต่ถนัดเลยค่ะ จะใช้ที่ขูดมะละกอหรือจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ และถ้าหากใช้ที่ขูดมะละกอก็ไม่ต้องลงแรงเยอะนะคะ ขูดเพียงผิวๆเบาๆให้เป็นเส้นเล็กๆ รวมทั้งแครอทด้วยค่ะ ถ้ามีแครอทก็จะเพิ่มสีสันให้สวยงามน่าทานมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าไม่มีแครอทไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเติมเกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา แล้วคลุกเบาๆให้หัวไชเท้าโดนเกลือป่นทุกๆส่วน เกลือป่นจะช่วยลดความเผ็ดและความเฝื่อนออกจากหัวไชเท้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยจะพักไว้สิบนาที ขั้นตอนต่อไปก็จะมาเตรียมสับกุ้งแห้งกันต่อ ตามด้วยเห็ดหอม และต้นหอม กระเทียมจีน และจะมีหมูสับ สองร้อย กรัม แป้งมันสำปะหลัง หนึ่งร้อย กรัม และหัวไชเท้าก็แช่เกลือมาครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ แล้วมาคลุกอีกครั้งหนึ่งค่ะ ออกแรงขยำเพื่อให้น้ำเฝื่อนหรือน้ำเผ็ดออกจากหัวไชเท้า แล้วบีบน้ำเกลือออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนำไปล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้ง ล้างน้ำสุดท้ายไม่ต้องปั้นให้แห้งมากก็ได้นะคะ แค่หมาดๆก็พอค่ะ แล้วนำใส่ชามผสมคลี่กระจายไม่ให้เป็นก้อนด้วยนะคะ ต่อไปก็จะมาเตรียมผัดหมูกันต่อค่ะ เติมน้ำมันลงไปในกระทะหนึ่งช้อนเปิดไฟกลาง นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอม แล้วนำหมูสับลงไปผัดให้สุก สำหรับเนื้อหมูสับจะหมักกับเครื่องปรุงไว้ก่อนก็ได้นะคะ หรือจะมาปรุงตอนที่ผัดเลยก็ได้ค่ะ แล้วเติมเห็ดหอม กุ้งแห้ง ผัดให้มีกลิ่นหอมจากนั้นก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงสามเกลอ ชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงได้ตอนนี้เลยนะคะ แต่ก็อย่าปรุงให้รสจัดเกินไปเนื่องจากว่าเราทานกับน้ำจิ้มค่ะ ถ้าหากท่านไหนชอบกลิ่นหอมๆของพริกไทยก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วก็พักไว้ประมาณ สามถึงสี่ นาทีให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงก่อน จากนั้นก็นำมาผสมกับหัวไชเท้า แล้วเติมแป้งมันลงไปทีละน้อย เติมไปคลุกไปแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการคลุกก็ออกแรงขยำนิดนึงค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็โรยต้นหอมลงไป ถ้าหากมีแป้งส่วนไหนจับกันเป็นก้อนก็คลี่กระจายออกด้วยนะคะ อย่าให้แป้งเกาะกันเป็นคำๆเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วลักษณะของแป้งก็จะได้ความเหนียวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำฝามาปิดไว้จะพักแป้งไว้ที่ครึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้ก็จะมาเตรียมซึ้งเพื่อนึ่ง และอย่าลืมรองซึ้งก่อนจะนึ่งด้วยนะคะ ถ้าหากใช้พลาสติกทนความร้อนแบบนี้ก็อย่าลืมเจาะรูด้วยค่ะ เพื่อไอ้น้ำจะได้ผ่านขึ้นมาได้ดี พอพักแป้งครบเวลาแล้วเราก็จะมาปั้นเป็นรูปทรงกลม ขนาดก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ และเวลาปั้นก็ไม่ต้องให้แน่นเกินไปนะคะ แล้วนำมาเรียงบนรังถึงสามารถวางชิดๆกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมนึ่งกันต่อเลยนะคะ เติมน้ำลงไปในหม้อที่สองข้อนิ้วมือหรือประมาณหนึ่งลิตรครึ่ง เปิดไฟหนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้วรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำแป้งหัวไชเท้าขึ้นไปนึ่ง จะจับเวลานึ่งที่ ยี่สิบ นาที ในขณะที่นึ่งก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ พอครบเวลาแล้วก็ปิดไฟยกลงจากเตา ถ้าหากท่านไหนชอบความฉ่ำวาวก็สามารถทาน้ำมันพืชที่แป้งได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็เตรียมเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้ม จะใช้เป็นพริกแดงหรือพริกเขียวก็ได้นะคะ และก่อนที่จะเติมน้ำจิ้มลงไปในพริกน้ำจิ้มก็ต้องเย็นสนิทก่อนค่ะ พริกของเราจะได้มีกลิ่นหอม และก่อนที่จะเสิร์ฟก็โรยต้นหอมตามด้วยงาขาวคั่ว เท่านี้เราก็จะได้หัวไชเท้านึ่งรสชาติอร่อยอร่อยแป้งเหนียวนุ่ม ราดกับน้ำจิ้มฉ่ำๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกๆท่านลองไปทำทานกันดูค่ะ ค่ะดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับยายแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ